เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาเจอกันในเกม Minecraft อีกแล้วเพราะเกม Roblox แม่งไม่มีใครดูเลย เลยต้องมาเล่นเกม Minecraft ง่ายๆอย่างนี้เลย วันนี้เราจะไม่มาเล่น save เก่าเมื่อ EP แรกกับ EP 2แต่เราจะมาสร้าง save ใหม่เล่นกันนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ติดตามและไม่สงสัยว่า ผม เป็นไงดีก้าวกระโดดเกินไปเหมือนจะเสกของหรืออะไรหรือเปล่า ผมจะเล่นแบบ real time ให้ทุกคนดูเลยนะครับ อาจจะไม่ real time อาจจะมีไปฟาร์มหลังไมค์แต่ผมจะไม่เสกของเด็ดขาดหรือใช้คำสั่ง เพราะว่าผมจะปลดล็อก achievement ให้มันหมด ซึ่งผมไม่รีรอกดสร้างเลยดีกว่า ไม่ลง mod ไม่อะไรเลย นี่แหละ การเล่น Minecraft แบบ ของผมเอง จริงๆแล้วก็เล่น Minecraft แบบที่สนุกนั่นแหละครับ จะใช้คำสั่งหรือจะลง mod อะไรก็ตามใจแล้ว มันไม่ได้ผิดที่ใครครับ ซึ่งที่ผมมาเล่นอีกเรื่องก็คือ เพราะมันอัปเดตใหม่ อัปเดตหมูกับอัปเดตวัว แล้วก็ไก่ในแต่ละ biome และก็รอ ghast อบแห้ง เราพวกเราจะเลี้ยง ghast ใช่ โอ้ my god เราเกิดที่ biome ที่ก็ดีอยู่ biome ป่าดงดิบมันก็ ดีนะ แต่ว่า ผมไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่แฮะ เพราะ monster มันเกิดได้ งั้นเราขอตัดไม้ก่อนแล้วกัน อย่างน้อยเราก็มีอาหารกินต้นเกม อ๋อใช่ลืมถาม ทุกคนชอบ skin ผมหรือเปล่าครับ skin ผมเนี่ยแต่งมาแบบ ดีกว่า skin ไอ้ดำผมเยอะ skin เมื่อ EP แรก EP 2 คนดูใหม่อาจจะงงอะไรวะ ไอ้ดำอะไรวะ ย้อนกลับไปดูนะครับ ย้อนกลับไปดู EP แรก EP 2 ผมคลิปแรกเลย เป็นตัวไอ้ดำใส่ชุดสีเหลืองเหรอ ผมจำไม่ได้แล้ว ซึ่งผมก็เปลี่ยนมาเป็นใส่ชุดสีเขียวชุด Emerald ที่ได้จากการบล็อก Achievement นะฮะ เราเปิดมาก็ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ที่เราเกิดใน biome jungle เราก็จะมีอาหารกิน แล้วก็ยังมีไม้เยอะกว่าปกติ แต่ที่มันไม่ดีก็คือ มันไม่ค่อยมีทำเลสร้างบ้านแถมสร้างบ้านไปก็ไม่สวย แถม monster ยังเกิดได้ เพราะว่ามันมีต้นไม้บังหัวมัน ผมเลยต้องจำเป็นที่ต้องรีบหนี โอ้เมื่อกี้ค้าง โอ้โหผมเลยมาครับ เหลือจะเชื่อแค่ได้ไหมครับผมยังค้างอ่ะทุกคน โอ้โห ผมไม่ขออะไรมากเลย ใน save นี้ save นี้ผมตีมังกรได้ปุ๊บผมจะเล่นเกมอื่นเลย อาจจะมีกลับมาเล่นบ้างแต่จะเป็นแบบลง mod นะฮะ ส่วน Roblox กับพวกเกมอื่นผมก็ยังไม่รู้จะเล่นเกมอะไร Roblox น่าจะมีแบบ Dead Rails ที่น่าเล่นเพราะมันอัปเดตใหม่ อัปเดตความยากของมัน มี normal กับ Nightmare ใช่ไหม ตอนนั้น ตอนประมาณเช้าๆผมก็เล่น Nightmare ไปแล้วก็ ผมก็ไปเจอหมู่บ้าน ใหม่ซึ่งผมก็แตก ซึ่งมันถึกมากไอ้ skeleton ยังถึกอะตอนนั้น แล้วก็ยังมีพวกซอมบี้ที่ถือระเบิดมาโคตรโหด ผมเลิกภาพเรื่อง Minecraft ดีกว่าเราเฮ้ เลิกภาพเรื่อง Roblox เรื่องเรามาสนใจ Minecraft ที่เราเล่นกันอยู่ดีกว่าโคตรนอกเรื่องเลย ไอช่องนี้แม่งอะไรกันเนี่ยเล่น Minecraft ไปพูดเรื่อง Roblox เฉยเลย ผมก็ยังไม่เจอโอ้ my god เราเจอถ้ำ ถือว่าดีนะผมว่ามันดีมากเลย เจอถ้ำแบบนี้ แต่ผมขอไม่เสี่ยงลงไปดีกว่าผมไม่อยากตายแล้วไปเกิดตรงจุด save point จุด spawn point ของเรา มันได้เดินมาไกลผมก็เก็บของ ตอนนี้ผมต้องการที่จะเจอ biome ใหม่ เพื่อจะสร้างบ้าน biome อะไรนะ biome ปกติอะ ที่มันเป็นต้นไม้แบบนั้นอะแบบที่เป้าผมชี้ให้ แบบนั้นอะมันเรียกเป็น biome อะไรใครรู้ก็ช่วย ตอบในเม้นต์หน่อยนะครับ ยู โอ้ย โอ้ย โอ้ยชนไผ่รัวเลย อะไรของเองวะเนี่ย ไผ่ไม่เกิดเยอะไปแล้ว ก็ไม่แปลกเพราะนี่มัน biome jungle จะให้ไม่มีไผ่เลยยังไง เลือกจะให้ไผ่ไปเกิดอยู่ตรงทะเลทรายอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่เรื่อง โอ้เสียงซอมบี้ต้องรีบหนีแล้ว โอ้ my god โอ้อย่างนั้นผมก็เจอเหมือนจะเป็น โอ้เจอหมูอัปเดตใหม่ครับโอ้ my god ก็สวยอยู่นะครับ อะไรค้าง ขนาดเล่นเกมแบบนี้ผมยังค้างบ้าหรือเปล่าเนี่ย โทรศัพท์ผมนี่เริ่ม แบบมีปัญหาละ สงสัยผมต้องลบเกมหรือลบขยะให้มันลื่นๆแล้วฮะ เดี๋ยว เราไม่เจอ biome อะไรเลยเกาะนี้ฮะเกาะเป็น biome jungle หมดเลย โอ้ไก่ นั่นมัน โอ้ my god ไก่ biome jungle โอ้ my god แต่ก็ยังในเนื้อไก่เหมือนเดิม เนื้อไก่แบบไม่พิเศษอะไรมาก เออ เห็นไหมแม่งตาย โอ้ย jungle อีกแล้ว ข้างล่างก็เป็น jungle โอ้ my god ผมจะบ้าตาย โอ้ my god เฮ้ย นี่มันบล็อกใหม่นี่หว่า มันเป็นหญ้าหิ่งห้อย ถือว่าดีเลย โอ้ หลอดอาหาร คลิปนี้ไม่ขออะไรมากครับ ผมขอแค่ได้ที่ตั้งเอาไปสร้างบ้าน ผมขอจบคลิปเลยถ้าผมเจอ แค่มันคงจะยาวนานมากๆเลยกว่าจะเจอได้เนี่ย เฮ้ยแกะเก็บเราต้องฆ่าไว้ก่อน เจอเหมืองแย้ว แบบนี้มันเรียกว่าอะไรนะ ไม่รู้แฮะช่างเถอะ โอ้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 เหมือนเราจะกำลังจะออกมาจาก biome jungle นะฮะ เพราะว่ามันเริ่มเป็นที่พื้นที่โล่งแล้ว ผมขอแค่พื้นที่โล่งๆ ถ้ามีหมู่บ้านเอ็ม villager ได้ยังดีโคตรดีให้เป็นหมู่บ้าน villager ได้ โอ้โอ้แย่จัง นี่มันแย่ suffer ดู suffer เรายังไม่โอ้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 ค้าง โอ้โทรศัพท์นี่ มันอาจจะดูเสียอรรถรสไปหน่อยนะครับแบบผมเล่นไปเล่นค้างไป ผมต้องขอแบบขอโทษประทานอภัยดูหน้าที่นี้ด้วยนะครับ ผมต้องขอโทษ โทรศัพท์ผมแม่งกากเป็นอะไรไม่รู้ เฮ้ย เอ้ย เจอแล้ว biome นี่ใช่เลย โอเคครับ ผมเจอแล้วครับ ผมแค่ต้องหาที่โล่งๆ ให้เจอก็พอ แต่อาจจะนาน คลิปนี้อาจจะประมาณกี่นาทีดี 12 นาทีไหมครับเพราะผมคิดว่าน่าจะประมาณ 12 นาทีน่าจะกำลังพอดี ผมไม่น่าจะที่จะสร้างบ้านเร็วอะไรขนาดนั้น Oh my god no นี่ถือว่าดีที่เป็นเหมืองเลย โย นี่มันก็ไม่เป็นไร ค้าง suffer what the hell โทรศัพท์ผมเริ่มแบบขนาดผมยังเริ่มเสียอรรถรสในการเล่นเลย ผมคิดว่าคนดูนี่โคตรเสียอรรถรสเลยที่แบบดูไปค้างไป ผมต้องขอโทษอีกรอบนะครับ แบบผมจะหาวิธีแก้ปัญหาให้ได้ ผมคงจะต้องลบเกมที่ผมแทบไม่เล่นทิ้งไป ผมไม่ต้องลบเกมฟุตบอลผมทิ้งไปนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยเล่นแล้ว ผมอาจจะต้องลบเกมอะไรเกมเกมบอลผมมีก็2เกมมี eFootball กับ FC Mobile ผมอาจจะลบ2เกมนี้ทิ้งไป เพราะยังไงก็ไม่ค่อยเล่นอยู่แล้ว แบบคือว่าแทบไม่แตะแหละ FC ยิ่งแล้วใหญ่ผม รหัสผมหาย ผมเลยเลิกเล่นไป ส่วน eFootball ผมก็เล่นตามเพื่อนเฉยๆเลิกพามคิดดีกว่า เรามาตั้งใจหาที่สร้างบ้านดีกว่า จริงๆแบบ ตรงไหนก็ได้นั่นแหละครับ เอาแบบที่สร้างบ้านตรงไหนก็ได้ แบบ ถ้าเราแค่เคลียร์พื้นที่มันก็สร้างบ้านดูสวยละ แต่ผมเรื่องมากไง ผมอยากหาที่สร้างบ้านให้มันดูสวยแบบตั้งแต่ยังไม่เคลียร์ พื้นที่ก็มันสวยแล้ว ผมแค่เรื่องมากไม่อยากเคลียร์พื้นที่เฉย ผมว่าตรงนี้ผมควรลงเอาฐานไหมนี่ แต่สิ่งที่แย่กว่านั้นผมกลัวว่ามันจะกลางคืนก่อนนี่แหละ ถ้ามันกลางคืนก่อนนี่แย่เลย แกะ โอ้ my god โอเคเรามีขนแกะครบ3มาแล้ว แต่อีก อันนึงมันเป็นสีอื่น แล้วก็แค่ย้อมให้เป็นสีเดียวกันหมด เป็นเรื่องที่ง่ายมากเลย แค่ย้อมให้เป็นสีเดียวกันหมด ก็แค่เนี้ย โอ้โห เราเจอฐาน ใกล้กลางคืนแล้ว เยี่ยวนี่มันสีเทา โอ้ซัฟเฟอร์ เราอยากเอาสีอะไรดีนะ สีเหลืองไหม ไม่ดีกว่าผมไม่ค่อยชอบสีเหลือง สีอะไรดี อันนี้สีอะไรอ่ะ ขอเป็นสีขาวด้วยเถอะ อะไรอะมันไม่ใช่สี มันไม่ใช่สีด้วยซ้ำ เกมหลอกลวง ไม่ มันก็สีนี่หว่า สีเทาเหมือนกัน สีอะไรดี ไม่มีสีอะไรเลย ต้องใช้มันเป็นสีแดงละ ซัฟเฟอร์ ซัฟเฟอร์ โน้ต อย่ากลางคืน อย่ารีบกลางคืนสิ พี่ อย่ารีบกลางคืน ขอร้องละ โอ้ my god เกือบแล้ว โอ้ เกือบไปแล้ว โอ้โห นอนแล้ว สี่ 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 โอ้โห เกือบไปแล้ว กลางคืน โอเค งั้นเราก็คราฟ pickaxe เพื่อขุดถ่านเลยดีกว่า เรายังใช้ pickaxe มาอยู่เลย แบบพวก pro player พวกยูทูบเบอร์ช่องอื่น เขาพาทำ ป่านนี้เขาคงได้ pickaxe เหล็กกันหมดแล้ว แล้วดูช่องนี้สิ ไม่เหมือนคนอื่น แบบไม่เหมือนช่องอื่น และไม่มีช่องไหนอยากเหมือนด้วย โอ้โห ตั้งแต่ภาพ แบบเล่น Minecraft แต่มึงไปพากย์เกม Roblox เหลือจะเชื่อ ไม่มีช่องไหนเขาทำกันหรอก มีช่องนี้ช่องเดียว โอ้ย น่าแมน เอาแกะโอ้เฮ้ พี่เพิ่งเกิดตอนที่ผมนอน ดีมากเลย ขอบคุณมากที่พี่เกิดตอนผมนอนเสร็จแล้ว โย่ไบโอม สวาน่าก็ดีนะผมว่าก็ดีก็ไม่ได้แย่ แต่แบบผมเรื่องมาก แบบคือผมเรื่องมากอะ ยอมรับเลยว่าผมเรื่องมากจัดๆในการสร้างที่ หรือไอ้สร้างแถวนี้น่าจะดีไงผมว่า แถวป่าสวาน่าก็ไม่ได้แย่นะ ต้องดูต้องคิด ว่ามันจะดีหรือไม่ดี เพื่อน มีถ้ำไม่ผมไม่ชอบถ้ำอย่างนี้ ผมว่ามันไม่ค่อยมีอะไรที่แบบ มันดูน่ากลัว มันไม่ค่อยมีของแต่ปากถ้ำ มันต้องเข้าไปลึกๆแถมขึ้นยากอีกนะฮะ เดี๋ยวนั่นถือว่าดีในการสร้างบ้านไม่ดีซ้ำพูดไปงั้นแหละ มันไม่ดีผมไม่ค่อยชอบสร้างบ้านแถวแบบนั้นเท่าไหร่ มันเป็นหินแล้วแบบมันไม่สวย มันมีแต่แร่มันถ้าเอาไปฟาร์มพวกถ่านนี่มันดีอยู่นะแต่ว่า ถ้าสร้างบ้านผมขอบาย ดูดิถ่านอย่างเยอะแบบจะสร้างบ้านแถวนี้เหรอไม่ แต่ก็ขอขุดถ่านหน่อยแล้วกัน โอ้ผมไม่โคตร stupid เลยฮะที่ผมจะ ทำ pickaxe หินเนี่ยนะโคตร stupid เลย ช่องนี้นอกจากจะแบบพูดไม่ตรงประเด็นที่เกมที่เล่นอยู่ทั้ง แล้วก็ยัง stupid อีกโอ้ ทั้งพูดไม่ตรงประเด็นทั้ง stupid มีที่ช่องนี้ช่องเดียว ถ้าอยากดูความ stupid ของผมติดตามผมต่อไป EP ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะตี Ender Dragon ได้ แล้วคนจะได้เห็นความ stupid ของผม แม้ผมจะเล่น Minecraft มา 2-3 ปีแต่ผมก็ยังโคตร stupid เลย เราจะเลิกขุดถ่านได้ยังเนี่ยแต่ผมก็ยังอยากได้ถ่านอยู่นะเนี่ย ผมอยากได้มากๆเลยตอนนี้ผมมีกี่ก้อนแล้วเนี่ย35ก้อนมันก็ดูดีอยู่นะ ผมขอเปิดพิกัดไว้ก่อนแล้วกันเผื่อผมจะกลับมาหลังไมค์แล้วมาฟาร์มใหม่ ไม่ใช่ผมเปลี่ยนชื่อ Minecraft แล้วนะ ถ้าคนดูเก่าผมมาดูก็จะเห็นว่าผมเปลี่ยนชื่อใหม่ แต่ถ้าเป็นคนแบบคนดูใหม่ก็ไม่สงสัยเลยหรอก ผมก็เปลี่ยนชื่อเป็นก้าวเกมมิ่งตามชื่อใน YouTube ผมเลย ผมขอจำพิกัดก่อน โอเค ผมจะกลับมาภายหลัง ผมจะกลับมาย้อนดูคลิปตัวเองแล้วก็กลับมาดูมันพิกัดอะไรแล้วค่อยกลับมาฟาร์ม แถวนี้มันมีแต่หินแบบนี้ มันสร้างมันไม่สวยแฮะ คลิปนี้ผมบอกถึงผมจะบอกว่าอาจจะแค่12นาทีกำลังดี แต่ผมเล่นปลาไป16นาทีแล้วเนี่ย โคตรจี้เสิร์ตเลย เฮ้ย ป่าแอฟริกายัง ป่าแอฟริกา เออ ใช่ เราเจอเกาะใหม่ โอ้ ก็ดี ดี ดีใช่ได้ วันพรุ่งนี้ผมอาจจะลงคลิปอีกคลิปหนึ่งก็ได้ แต่ผมอาจจะไม่แน่ใจว่าผมจะลงคลิปเกี่ยวกับ Minecraft เปล่า ผมอาจจะเล่นเกม Roblox แบบเร็วๆก็ได้ ถ้าทุกคนอยากให้ผมเล่น ถ้าใครอยากให้ผมเล่นก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลย แต่ถ้าไม่มีใครคอมเมนต์ ผมก็จะเล่นเกม Minecraft ต่อไป ไม่ก็ผมอาจจะเล่นแบบโลผมอาจจะเล่น Roblox แต่ไม่ใช่แบบเล่นเร็วก็ได้ ผมอาจจะหาแบบเล่น แบบยังไงแบบ ถ้าผมเล่นแต่ Minecraft แล้วก็แบบ Roblox แต่แบบเร็วๆน่าจะไม่มีใครดูหรอกแบบมันน่าเบื่อจะตายแค่ทำแบบนี้ แบบมันควรมีอะไรใหม่ๆแบบช่องอื่น พี่ Thanks for watching ทุกคนรู้จักไหมที่เล่นเกม Minecraft เขาก็เล่นเกมเดียวเหมือนกัน แต่ map Roblox มันมีหลากหลายไง แต่เขาก็ไม่เล่นเกมเดียวแหละเขาก็เล่นมีเขาก็มีเกมอื่นเล่นบ้าง แต่ Roblox คือเกมหลักที่เขาเล่น แต่ Roblox มีหลาย map เขาเล่นสนุก เพราะว่าเขามีตังค์เยอะ แล้วเขาเติมแม่งทุกอย่าง มันก็เลยดูสนุก แต่แล้วผมแค่เด็กโง่ๆที่อยากทำช่อง YouTube เด็ก stupid คนหนึ่งที่อยากทำช่อง YouTube คือมันแค่งบมันก็ต่างกันแล้วอะแล้วช่องใครอีก ถ้าช่องเล่น Minecraft จะยกใครดีนะเอิม แย่ผมไม่ค่อย ดูช่องคนเล่น Minecraft เท่าไหร่ ผมได้ไม่ดูเลยหรอกคน ลุงเอทุกคนรู้จักไหม ต้องรู้จักบ้างแหละลุงเอแบบสร้างวีรกรรมไว้สักขนาดนั้นไม่มีใครรู้จักแบบ ที่อเมริกามี IShowSpeed ที่ไทยมันก็มีลุงเอไง แบบโอ้ ลุงเอเขาก็เล่น Minecraft แต่ว่าอะไรเขาปั่นไงเขาโคตรปั่นเขา stream แล้วเขาทำอะไรแบบบ้าๆบ้าๆตาม donate มันก็เลยทำให้เขาดังได้ คือมัน คอนเทนต์ของเขาเขาทำแบบ ยังไงดีสร้างอีกบุคลิกหนึ่งมา แบบที่โคตรบ้าว่าแบบเหมือนคล้ายๆ IShowSpeed แต่แบบ มันคือลุงเออะ เฮ้ย เหมือนว่าเราจะเจอที่สร้างบ้านเฮ้ยเหมือนจะเจอแล้ว ใช่เลย แถวนี้ ต้องใช่แน่ๆแถวนี้เราจะได้ที่สร้างบ้านแล้ว เฮ้ยแถวนี้กำลังดีเฮ้ยป่าซากุระเฮ้ยโคตรดีเลยนี่หว่าผมไป ป่าซากุระดีไหมเนี่ยต้องลองเข้าไปดูเผื่อเจอหมู่บ้านวิลเลเจอร์ โอ้ย เมื่อกี้แหลกจัดเลย อะไรวะเนี่ย ผมคิดว่าถ้าผมมีผู้ติดตามประมาณ70คนผมอยากจะลอง stream ดู แบบผมไม่รู้นะว่าผมจะ stream ได้หรือเปล่าเพราะแค่อัดคลิปธรรมดาแค่นี้ก็ค้างละถ้าผม stream ผมจะแบบไม่ เด้งออกจากเกมเลยหรอ มันคงจะสนุกน่าดูแบบ stream อยู่ดีๆก็เด้งออกจากเกมแล้วก็เครื่องดับ แบบไร้ปิดโคตรน่าจะโคตรแบบ โคตรวัดเดอะมากเลย แถวนี้ไม่มีอะไรเลย ป่าซากุระโอเคค่อยกลับมามันก็สวยอยู่นะแต่ที่มันติดว่ามัน บนภูเขาแล้ว มันยังไงดีแฮะมันอยู่บนภูเขามันก็ปกติแต่ว่ามันต้องมีหมู่บ้านวิลเลเจอร์แหละถึงจะดูดี แต่นี่มันแบบ ช่างเถอะ เริ่มพูดไม่รู้เรื่องละ โอ้โห เล่นจนเริ่มพูดไม่รู้เรื่อง จะมีช่องไหนเหมือนช่องนี้ไหมเนี่ยเล่นไปเล่นมาพูดไม่รู้เรื่องเฉยเลย โอ้โห ช่องนี้แม่งสุดจริง ผมแถวนี้น่าจะดีแล้วเนี่ย แถวนี้น่าจะโคตรดี ผมว่าผมคิดว่าแถวนี้แหละ แถวนี้นั่นแหละดีสุดแล้ว ผมก็ขี้เกียจไปหาแล้วเหมือนกัน มันดีสุดเท่าที่หาอะไรแล้ว แถวนี้นี่แหละดีสุดแล้วครับ นี่มันดีสุดเท่าที่จะหาได้ ถ้าเคลียร์พื้นที่ดีๆมันก็ดี ต้องคิดภาพสภาพตอนนี้มันโดนเคลียร์เสร็จแล้ว ถึงจะออกมาดูดี มีป่าซากุระ แถวนี้ก็น่าจะมีถ้ำอยู่ ตอนนั้นก็เป็นพื้นที่โล่งนั่นก็เป็นถ้ำ ผมว่า จะเคลียร์ตรงนี้วางบล็อกให้มันพื้นที่พื้น ระดับเดียวกัน ใช่ ผมว่าตรงนี้แหละน่าจะดีสุดละ น่าจะดีสุดเท่าที่เราจะหาได้ในตอนนี้ คือ ผมไม่หาเพิ่มละ ผมขอตรงนี้เป็นบ้านผมเลยแล้วกัน ผมแค่ต้องเคลียร์พื้นที่ แต่สิ่งที่เลวร้ายกว่านั้น ถึงผมจะบอกว่าเราจะสร้างบ้าน แต่ผมสร้างบ้านไม่เป็น ผมสร้างบ้านไม่เป็นเลย ผมอาจจะมีแขกรับเชิญสุดพิเศษอย่างเพื่อนผม ที่แม่งสร้างบ้านโคตรสวยมาสร้างบ้านให้ผมก็ได้ แบบผมสร้างบ้านไม่เป็นเล่น Minecraft มา3 ปีแต่ผมสร้างบ้านโคตรห่วย ผมว่าผมขอตัดตอนที่ผม ลองเคลียร์นี่เสร็จแล้วละกัน โอเค ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ โอ้โห รวดเร็วเหมือนตัดต่อไม่มีผิด โอ้โห เร็วจริงๆ ตอนนี้ก็เคลียร์พื้นที่เสร็จแล้ว แล้วก็เหลือแค่ต้องหาไม้มาเพื่อสร้างบ้าน แต่เราไม่ได้สร้างตอนนี้หรอก ผมน่าจะสร้าง EP หน้า ซึ่ง EP หน้ามันน่าจะเป็นวันไหนก็ไม่รู้ ผมขอเตรียมไม้ไว้รอสร้างก่อนดีกว่า เพื่อไม่ให้เสียเวลาของ EP หน้า ซึ่งผมก็จะพากย์เรื่องต่างให้ด้วยทุกคนฟังไม่ให้มันดูน่าเบื่ออะไรระหว่างผมตัดไม้แล้วกัน ซึ่งในแบบ EP หน้าผมน่าจะลงเหมือง แล้วก็ เอ้ย มันต้องสร้างบ้านก่อนสิ แล้วก็ค่อยลงเหมือง แล้วผมก็น่าจะมีชุดเกราะเหล็ก เต็มยศได้แล้วมั้งใน EP ต่อไป ไม่ก็ใน EP ที่ 3 แต่วันพรุ่งนี้ผมน่าจะไม่ลงคลิปเกี่ยวกับ Minecraft ผมต้องรอดูว่าท่านผู้ชมจะให้ผมเล่น Roblox Map Dead Rail หรือว่าเล่น Minecraft ต่อไป ซึ่ง ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ผมก็ขอกราบให้ทุกคน กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ ผมขอร้องจริงๆแล้วครับผม ถึงคุณภาพอาจจะดูกากๆเล่นไปค้างไป แต่ผมจะทำให้มันดีที่สุด ซึ่ง ผม ต้อง ยังไงดี ผมจะพยายามมันทำดีที่สุดเท่าที่เครื่องมันจะรับได้ ซึ่งผมก็ต้องขอให้ทุกคนกดติดตามผมไว้ อย่ากด unsub นะครับ ทุกครั้งที่มีคนกด unsub ผมเสียใจมากๆเลย แต่ถ้าทุกคนกด subscribe ผมจะดีใจมากๆ และก็เต้นท่าอูอีอา โอ้โหโคตรเลื้อน อยู่ดีๆก็ไปมุมีแมวเฉยเลย ไอช่องนี้มันยังไงอีกแล้วเนี่ย โอ้โห ขวานแตกแล้ว ค้างอีกแล้ว โอ้โทรศัพท์ ต้องลบแล้ว ต้องลบเกมแล้ว ครับ กล่อง ทุกคนคิดว่าไม้แค่นี้พอไหม มันไม้แค่นี้ไม่เกี่ยว โอ้โห ชุดดี ยังไม่ถึงชุดซ้ำผมนึกว่าชุดหนึ่งแล้ว โคตรนาน What the fuck โอ้โห โคตรนาน ผมว่าผมเก็บตั้งถึงชุดหนึ่งแล้วเนี่ย โอ้โห มันช้าจังวะ ไม่เป็นไร เราเก็บให้มันได้แค่ คลิปนี้ผมเก็บไม้ให้ได้หนึ่ง stack แล้วผมปิดคลิปเลยนะครับ ตอนนี้ก็ฟังผมพูดโน่นพูดนี่ไปเรื่อย แบบ Dead Rails แล้วผมเล่น ผมก็จะเล่นโหมด Nightmare และน่าจะพยายาม ผมจะพยายามเล่นให้ดีที่สุดเพื่อจะผ่าน แล้ว Minecraft แบบผมคาดว่าผมน่าจะจบ Minecraft ได้ภายใน 10 EP นี้นี่แหละ พอผมจบได้ผมจะหา mod เล่น ผมอาจจะเล่น mod ซอมบี้ mod ซอมบี้ใครๆก็ชอบ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะชอบ mod ซอมบี้หมดนั่นแหละ แบบมีซอมบี้มาไล่ตามเราแล้วเราสร้างกำแพง มีปืนไล่ยิงมัน ผมว่าทุกคนต้องชอบมากแน่ๆ นี่คือ การคาดเดาของผม เพราะช่องอื่นใครก็ชอบ ทำไมผมทำและมันจะไม่มีใครชอบ เออ แค่ช่องอื่นเป็นในจาว่า ผมเป็น Bedrock ทำไมจะไม่มีใครชอบเหมือนกัน แค่เป็นคนละเวอร์ชั่น เอออันนั้นจาว่าอันนี้ Bedrock Minecraft ก็คือ Minecraft โอ้โห24แค่24อันเอง พูดเยอะสักขนาดนี้ยังแค่24อัน บ้าหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ค้างเงี้ย โอ้โห ค้างบ่อยมากๆเลย แต่แบบตอนผมเล่น Minecraft มันก็ไม่ได้ค้างแบบไม่ตอนเล่น Minecraft เลยตอนเล่น Roblox มันก็ไม่ได้ค้างแบบนี้นะ ตอนเล่น Roblox มันก็ไม่ได้ ping ไม่ได้อะไรมาก แต่พอเล่น Minecraft มันเป็นอะไรไม่รู้ครับ หรือแบบมันยังไงดี ที่ผ่านมาทุกคนก็ย้อนกลับไปดูนะครับ EP แรก EP 2ผมก็ไม่ค้างนี้นะครับ แต่พอมาตอนนี้ผมค้างเฉยเลย มันเพราะอะไรครับ เลือก มีไวรัสหรืออะไรอย่างไร ไวรัสทำให้ผมเครื่องกระตุก หรือเพราะผมไม่ได้ล้างขยะ เพราะผมไม่ล้างขยะเหี้ยเลย ผมเล่นแบบเล่นเฉยๆเลย เล่นแบบเล่นเกมนู่นเกมนี้ไม่ล้างขยะไม่อะไรเลย แบบพวกรูปผมก็โหลแคปไว้ไม่ได้ลบ รูปที่แคปผิดก็ไม่ได้ลบ น่าจะพอแล้วล่ะ โอเค ถ้าผมเอาไปเก็บผมน่าจะขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ และโอเคครบ1 stack แล้ว ผมขอให้ทุกคน ขอพูดอีกครั้ง คนดูเก่าอย่ากด unsub คนดูใหม่คลิปนี้ ขออนุญาตกราบและให้ทุกคนกด subscribe ผมด้วยนะครับ ผมต้องการให้ มาผู้ติดตาม 50 คนและ stream ได้ แต่ผมไม่ stream หรอก ผมว่าผมเครื่องรับไม่ไหว รอผมมีเครื่องที่แรงกว่านี้ ผมค่อยจะ stream ได้ หรือในอนาคตอีกผมอาจจะมีคอมใหม่และผมจะ stream ในคอมเล่นเกมต่างๆในคอม เช่น Raft Survival อย่างนี้ ซึ่งก็คิดได้แค่เกมเดียวแหละ ที่มันน่าจะดูสนุก อาจจะ Minecraft Java อย่างนี้ แต่ผมก็ ขอลาทุกคนในเพียงเท่านี้ ได้เจอกันใหม่ EP หน้า See you again tomorrow next time.